อันนี้จะเป็นขั้นตอนการปอกพวกผักนะคะ เพื่อทำการทำพริกแกงนะคะ อันนี้จะเป็นน้องไม้นะคะทำการหั่นกระชายค่ะ อันนี้จะเป็นน้องเมย์นะคะทำการหั่นข่าค่ะ อันนี้จะเป็นน้องเอมนะคะทำการปอกเปลือกหอมแดงค่ะ และอันนี้ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะยายจุกค่ะทำการปอกเปลือกมะกรูดนะคะ
ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะจะเป็นขั้นตอนการตำพริกไทยแล้วก็เกลือ ใส่หมดเลยไหม
บอกว่าตำไม่แหลกแล้วค่ะ
อ๋อ ใส่ทีละครึ่งใช่ไหม
เออ มันแดง มันก็เย็น
ต้องตำให้ละเอียดนะคะ อย่าใส่ทีเดียวเพราะว่ามันจะตำไม่แหลก
เออ มันร้อน
ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะจะเป็นขั้นตอนการผสมวัตถุดิบทุกอย่างให้เข้ากันกับพริกไทยแล้วก็เกลือที่เราตำไว้เมื่อกี้นี้ เริ่มจากเอาตะไคร้มาก่อนเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย
ผิวโกรธเนี่ย
ต่อไปผิวมะกรูด ใส่ลงไปเลยค่ะ
โน่นข่าโน่น
ค่ะ ใส่เลยระวังน้ำนะจ๊ะ
มันมาเถอะน้ำไม่เป็นไงแล้ว
โอเคโอเค
เดี๋ยว กระชาย
ต่อไปตามด้วยกระชาย
เทียม
ต่อไปกระเทียมนะคะ เราต้องคลุกให้มันเข้ากัน ต้องใส่ถุงมือเพื่อความสะอาด นะจ๊ะเทเลยค่ะ กระเทียม ก็หอม ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็จะมาคลุกเคล้าให้มันเข้ากับพริกไทยแล้วก็เกลือที่เราตำลงไปเมื่อกี้ ทุกอย่างก็จะเข้ากัน พอเราเคล้าเสร็จนะคะ
นี่ค่ะ
เราก็จะไปขั้นตอนของพริก เราจะนำพริกที่เราตากไว้เอามาปั่น แล้วถึงเราจะมาคลุกเคล้าให้เข้ากับเครื่องที่เราผสมไว้อีกทีหนึ่งค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการขั้นตอนนำพริกมาปั่นลงเครื่องก่อนนะคะ เราต้องอย่างแรกเราต้องบดพริกก่อน
เปิดเครื่องนะคะ
เปิดเครื่องเลยค่ะ ให้ผู้เชี่ยวชาญเราเป็นคนทำ ใส่พริกลงไปเลย ใส่ตรงนี้แล้วมันก็จะมาออกตรงนี้นะคะ ออกที่ด้านนี้ ใช้เครื่องมาสะดวกกว่าการตำนะคะ นี่จะเป็นวิธีการบดพริกก่อนนะคะ เราต้องนำพริกไปตากให้แห้ง ให้กรอบ
สู้ไม่เอา
เวลาบด ก็จะได้ไม่ติดเครื่อง นี่คือผู้เชี่ยวชาญของเรานะคะ
ไปสองเบอร์
ค่ะ หลังจากที่เราบดพริกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราต่อไปเราจะมาบดเครื่องปรุงที่เราผสมไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการนำพริกมาเคล้ากับส่วนผสมที่เราไปปั่นเมื่อกี้นี้นะคะ เวลาเข้าเครื่องปั่นมันจะได้ไม่เป็นน้ำ ค่ะ พอเคล้าเสร็จนะคะ เราจะมานำลงเครื่องนี้ปั่นอีกรอบหนึ่ง ค่ะ ต่อไปเราจะนำพริกกับส่วนผสมที่เคล้าเข้ากันแล้วมาลงในเครื่องปั่นเลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนการใส่กะปิลงไป หลังจากที่เราปั่นไปได้2รอบ ค่ะ ใส่เลย ค่ะ หลังจากที่เรานำกะปิมาคลุกเคล้าเข้ากับพริกแล้วก็ส่วนผสมของเราแล้ว เราจะปั่นเพื่อความละเอียดอีกรอบหนึ่งนะคะ เริ่มเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนการปั่นพริกแกงนะคะ ที่เราปั่นส่วนผสมทุกอย่างลงไป ตั้งแต่การปั่นพริก การปั่นวัตถุดิบ เครื่องปรุงที่เอามาใช้ปรุงพริกแกงนะคะ พอเราปั่นเสร็จแล้วสัก 1-2 รอบ เราจะนำมาคลุกเคล้ากับกะปิ ที่จะเป็นขั้นตอนการที่นำกะปิมาคลุกแล้วเราก็จะมาปั่นนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมมันเข้ากัน และให้พริกแกงมีความละเอียดนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่นำพริกแกงที่เราปั่นได้มาสักสองสามรอบแล้วนำมาปั่นอีกรอบนึง เพื่อความละเอียดเพื่อความนัวที่เข้ากันนะคะ โดยมีผู้เชี่ยวชาญ คอยให้คำแนะนำ